อืม นี่ เอาเขี่ยอะไรใหญ่เลยเขี่ยทำไม จะกินอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ย หืมหืม หืมหืมถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะ หนึ่งรูป เห็นตัวเองเห็นตัวเอง ช่วงนี้โควิดต้องดูแลตัวเอง ตัวอยู่ตรงนู้น มาสี่ตัวเลยครับทีนี้ มาเฝ้า เจดีย์ มาเฝ้าพระธาตุ นาดูนนะครับวันนี้มาขอพร ตัวนี้ขี้อ้อน ไอตัวนู้นนักเลงหนุนตัวนั้น หืม หืม หืมหืม หืม <laughs> เอาอะไรจะเอาอะไร จะเอาอะไร งับ เอางับเฉยเลย หยอกหยอกหยอกดูดิ วายไม่รู้จักกันเลยนะเนี่ยวายไม่รู้จักกันเลยนะเนี่ยหยอกอะไรเนี่ยอ่ะพอละคลายออกคลายออก นี่ต้องเอาแอลกอฮอล์มาล้างปากกันเนี่ย นี่ต้องเอาแอลกอฮอล์มาล้างปากกันเนี่ย <laughs> ดูดิน้ำลายเต็มเลย แอล ขออะไรเนี่ย มามา มือมา หวยเอาอะไรใบหวยหน่อย หนึ่ง ดูดูงับ ไอ้ดูงับดิ งับนิ้ว งับนิ้ว น่ะน่ะดูดู ไปละบ๊ายบาย